คืนหลอนเรื่องต้องห้าม ผมไม่ใช่คนกลัวผีนะครับ แต่คืนหนึ่งที่ผมขับรถไปจังหวัดทางภาคเหนือโดยความคิดว่า จี พี เอส มันแม่นพอที่จะพาผมไปถึงงานแต่งเพื่อน ผมก็ได้รู้ว่าบางเส้นทางบน จี พี เอส มันไม่ได้สร้างมาสำหรับคนมีชีวิต วันนั้นผมออกจากกรุงเทพตั้งแต่ สิบโมงเช้า ขับรถไปงานแต่งเพื่อนที่เชียงราย ผมตั้ง จี พี เอส แบบหลีกเลี่ยงทางหลัก เพราะอยากเลี่ยงรถติดช่วงพะเยา ก็เห็นมีเส้นทางเทาๆที่วิ่งลัดผ่านหมู่บ้านเล็กๆ ผมก็คิดว่าลุยเลย จี พี เอส พาไปได้อยู่แล้ว จากถนนลาดยางมันค่อยๆกลายเป็นถนนลูกรัง และสุดท้ายก็กลายเป็นดินแดงแคบๆ ไม่มีบ้านคน ไม่มีไฟฟ้า มีแต่แนวป่ากับหมอกที่เริ่มคลุมลง ผมหยุดรถเปิดแผนที่ใหม่ แต่สัญญาณเน็ตหายไป หน้าจอ จี พี เอส ก็เริ่มโหลดวน เหลืออีก แปด กิโลเมตร แต่เลขนั้นค้างอยู่เกือบ ยี่สิบ นาที ผมเริ่มหงุดหงิด กดเปิด จี พี เอส แล้วเปิดใหม่ หน้าจอมันขึ้นคำว่า Restart แล้วก็ค้างไปเลย ผมหยุดรถข้างทาง คิดว่าจะยูเทิร์น แต่พอดับเครื่อง ผมได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนเสียงคนพึมพำ แล้ว จี พี เอส ก็ดังขึ้นมาเอง โดยที่ผมไม่ได้แตะมือถือ ทางนี้เร็วกว่า ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงตัดสินใจขับต่อ เหมือนอะไรบางอย่างกระตุ้นให้ผมขับไปเรื่อยๆ ป่าเริ่มหนา ถนนไม่มีร่องรอยล้อรถ แล้วผมก็เริ่มเห็นเสาไม้เก่าๆข้างทาง บางต้นมีผ้าขาวผูกไว้ และบางต้นมีรูปปั้นเล็กๆ คล้ายศาลผีป่า แต่ไม่มีคนเลย ผมจำได้ว่าขับผ่านต้นไม้ใหญ่ๆ รูปทรงประหลาด และสิบนาทีต่อมา ผมขับผ่านต้นเดิมอีกครั้ง เหมือนอยู่ในลูปบางอย่าง และเสียงในรถก็ดังอีกครั้ง อีก สองจุดเจ็ด กิโล เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา แต่ทางขวามือไม่มีอะไรเลย มีแต่โค้งลงเขา ไม่มีถนน จี พี เอส ยังพูดซ้ำว่าให้เลี้ยวขวา ทั้งที่ไม่มีถนน มีแต่โค้งลงเนินที่เต็มไปด้วยหญ้ารก ผมขับช้าๆ ลงไปตามทางที่ไม่มีทาง ต้นไม้เริ่มบังเส้นทางจนมองไม่เห็นแสงด้านหลัง วิทยุในรถเริ่มซ่า แล้วเปลี่ยนสถานีเอง เสียงเพลงพื้นเมืองภาคเหนือดังขึ้นแผ่วๆ เหมือนเปิดจากเทปเก่า ผมพยายามปิดวิทยุแต่มันไม่ดับ ผมนั่งเงียบไปเกือบสิบนาที แต่แล้วผมรู้สึกว่าเบาะหลังมันยุบลงเบาๆ แบบเดียวที่กับเวลามีคนนั่ง ผมมองกระจกหลังไม่มีใคร แต่ลมหายใจผมขาดช่วง และผมก็ได้ยินเสียง กลับไม่ได้แล้วนะ ไฟหน้ารถวูบลง รถกระตุกเบาๆ เหมือนจะดับ แต่เครื่องยังติดอยู่ แล้ว จี พี เอส ก็พูดอีกครั้ง เสียงเบากว่าเดิม ไม่ใช่ภาษาไทยปกติ แต่เป็นสำเนียงเหนือที่เบาเหมือนคนละเมอ ฮู้บ่ ทางนี้บ่ได้เกิดมาให้กลับออกไป ผมมือสั่นจับพวงมาลัยแน่น เริ่มคิดในใจว่าจะออกไปจากตรงนี้ยังไง ผมถอยรถกลับ แต่พอหันไปมองกระจกหลัง ทางที่เคยลงมา มันหายไปแล้ว ไม่มีล้อบดหญ้า ไม่มีรอยดิน ไม่มีทาง มีแต่แนวป่าทึบเต็มไปหมด เหมือนทางที่ผมขับมาไม่เคยมีอยู่จริง วิทยุในรถดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงเพลง แต่เป็นเสียงสวด เสียงเหมือนหลวงพ่อสวดงานศพ แต่มีเสียงแทรกคล้ายคนคราง เหมือนคนเจ็บปวดหลายคน ผมพยายามปิดมัน แต่ปุ่มทุกอย่างในรถไม่ตอบสนอง แล้ว จี พี เอส ก็ขึ้นหน้าจอว่า เหลืออีก หกร้อยหกสิบหก เมตรถึงจุดหมาย ข้อความขึ้น จี พี เอส ซ้ำอีกครั้ง เสียงในวิทยุเปลี่ยนจากสวดธรรมดา กลายเป็นคนสวดพร้อมกับกรีดร้อง ไม่กล้าขยับพวงมาลัย กระจกข้างสะท้อนเงา ผมเห็นเหมือนมีเงาเล็กๆก้มหน้านั่งอยู่เบาะหลัง ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเงาของเบาะ แต่พอสังเกตอีกครั้ง มันกระพริบตา เบา และช้า ผมพยายามลงจากรถแต่ประตูล็อกทั้งสี่บานล็อกแน่น แผลเริ่มพ่นควันอุ่นออกมาทั้งที่ตั้งไว้เย็น มือผมสั่นขยับไปที่เบาะข้าง เจอผ้าผืนเล็กสีแดงวางไว้ ผมไม่ได้เอาผ้าผืนนั้นติดรถ แล้วใต้นั้นมีจดหมายเขียนว่า อยู่กับพวกเราเถอะ เราเหงา จู่ๆ จี พี เอส ก็ติดขึ้นมาใหม่ แล้วมีเสียงพูด แต่ไม่ใช่เสียงเดิม มันเป็นเสียงผู้หญิงวัยกลางคน เสียงนั้นพูดชื่อผมได้ พีระ อย่าไปไหนนะ พวกเรากำลังจะถึง ผมไม่เคยกรอกชื่อจริงในเครื่องเลย แล้วเสียงก็ตามมาว่า แค่หลับตาแล้วจะไม่กลัวอะไรอีก ผมหยิบสายสิญจน์ที่แม่ให้ตอนออกมาจากบ้าน หลับตาและเริ่มสวดบทที่จำได้ นะโมตัสสะ เสียงรอบรถเริ่มเงียบลง จนเหมือนไม่มีอะไรอยู่เลย ผมเปิดตาขึ้นอีกครั้ง จี พี เอส หน้าจอหายไป เหลือแต่ข้อความขาวบนพื้นดำว่าคุณไม่เคยอยู่คนเดียวตั้งแต่เลี้ยวขวาครั้งนั้นแล้ว ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น รู้ตัวอีกที ผมจอดรถอยู่ริมลำธาร ไม่มีถนน ไม่มีบ้าน ไม่มีคน มีแต่รถผมกับต้นไม้ สัญญาณโทรศัพท์กลับมา แต่ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีใครโทรเข้า ไม่มีใครโทรออก ผมตื่นขึ้นมาที่ลำธาร ไม่มีรถ ไม่มีถนน ไม่มีสัญญาณ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ มีรอยเท้าเล็กๆ เต็มกระจกหลังรถ ทั้งที่ผมอยู่คนเดียว ผมเดินออกมาจากรถตามเสียงน้ำ หวังว่าเจอถนน ผ่านเนินเขาเตี้ยๆ เจอศาลไม้เก่า วางอยู่ข้างลำห้วย มีรูปถ่ายเด็กอายุประมาณ หกเจ็ด ขวบใต้ฐาน พร้อมเทียนที่มีคราบน้ำตาเทียนใหม่ๆ ข้างรูปเขียนด้วยลายมือ ขอให้ลูกกลับบ้าน ถ้าใครเจอช่วยพาเขาไปส่งที แล้วผมก็กลับมาที่รถ ที่เบาะหลังมีตุ๊กตาผ้าผู้ชายสภาพเก่าเปียกน้ำวางอยู่ ทั้งที่ตอนเช้าไม่มี ที่พวงมาลัยมีรอยดินเป็นรอยมือเล็กๆ และเมื่อผมเปิด จี พี เอส อีกครั้ง หน้าจอขึ้นคำว่า พาเขากลับบ้าน ผมขับต่ออย่างไม่รู้ปลายทาง ผ่านไปประมาณ สามสิบ นาที ผมเจอป้อมยามร้าง ตรงสามแยกทางดิน ผมจอดรถลงไป เปิดประตูไม้ที่แง้มอยู่ ข้างในมีแฟ้มเอกสารเก่าๆวางอยู่ หน้าแฟ้มเขียนว่า รายงานอุบัติเหตุ จุดหายสัญญาณ กมสิบสาม ผมเปิดดู เห็นบันทึกว่า มีรถหายไปสามคันภายในเดือนเดียว คันที่สองมีเด็กหายไปพร้อมกับคนขับ คันที่สามเจอรถทิ้งไว้ แต่ไม่มีใครอยู่ ทุกครั้งพาทางเดียวกัน และทุกครั้ง จี พี เอส พูดชื่อคนขับได้ ทั้งที่เครื่องไม่ลงทะเบียนชื่อ ผมรู้ในตอนนั้น ผมไม่ได้ถูกพามาหลง ผมถูกพามาแทนใครบางคนที่ยังกลับบ้านไม่ได้ มีรถหายสามคัน มีเด็กหาย ไม่มีใครเจอศพ ผมอ่านบันทึกในแฟ้มอย่างช้าๆ ทุกเหตุการณ์จบที่จุดเดียวกัน จี พี เอส พาพวกเขาเข้าสู่ทางที่ไม่มีในแผนที่ แต่ละคันทิ้งรอยมือเล็กๆไว้ในรถ และจบที่ประโยคเหมือนกันว่าช่วยพาเขากลับบ้าน ผมคิดถึงตุ๊กตาผ้าหลังรถ จดหมายขอให้พาลูกกลับบ้าน และเสียง จี พี เอส ที่พูดชื่อผมได้ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกผมทำไม แต่ผมเริ่มเชื่อว่าเขาต้องการแค่ทางกลับ ไม่ได้ต้องการเอาชีวิต ผมพูดในรถเบาๆ ถ้าหนูอยากกลับบ้าน บอกพี่ได้เลยนะ จี พี เอส ขึ้นมาเอง ไม่มีแผนที่ ไม่มีลูกศร มีแต่เส้นสีแดงลากยาวกับคำว่า ปลายทางบ้าน ผมขับตามทางนั้น ทางกลับที่เหมือนไม่เคยมี จนเจอป้ายหมู่บ้านเก่าๆ เขียนว่า บ้านปางห้วยหลวง หมู่บ้านที่ไม่ได้อยู่ในแผนที่ของกระทรวงเลย บ้านที่นั่นเงียบ ไม่มีคน มีแต่ศาลาไม้เล็กๆ พร้อมภาพเด็กคนเดิมที่ผมเห็นที่ลำธาร ด้านหลังศาลมีหลุมตื้นๆ ที่ดูเหมือนเคยขุด ผมวางตุ๊กตาไว้ตรงนั้น และพูดเบาๆว่า พี่พามาแล้วนะ ลมแรงวูบหนึ่งพัดผ่าน จากนั้นทุกเสียงหายไป เหมือนมีบางอย่างเบา สบาย ลอยออกมาจากด้านหลังรถ และเป็นครั้งแรกที่ จี พี เอส ดับไปอย่างสนิท ไม่มีเสียง ไม่มีข้อความ ไม่มีใครอยู่บนหลังอีกแล้ว ผมกลับออกมาทางเดิม คราวนี้ถนนชัด ไฟติด มือถือมีสัญญาณ ทุกอย่างเหมือนคืนปกติ ผมมาถึงที่พักในตัวเมือง และตอนที่เสียบชาร์จมือถือ มีข้อความเข้ามาหนึ่งรายการ ไม่ขึ้นชื่อ ไม่มีเบอร์ ข้อความนั้นเขียนว่า ขอบคุณที่พากลับบ้าน ผมไม่เคยเชื่อว่า จี พี เอส จะพาคนไปผิดทาง จนวันที่มันไม่ได้พาไปผิดทาง แต่มันพาผมไปทำหน้าที่ให้ใครบางคน ที่ไม่มีโอกาสกลับบ้านเองอีกแล้ว
กด Like กดแชร์ กดติดตาม ช่องคืนหลอนเรื่องต้องห้าม แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความหลอน